โหดูเจ้ากระรอกสีเทาหางปุยฮะ ดูฮะสวยงามมากๆเลย ลงมาหากินข้างล่าง นะ
ข้างใน
สวยจริงๆฮะนะดู หางเขา ดูฮะค่อยๆไต่ขึ้นไป
ใจ มันเจ็บอีหลี
นี่ฮะสุด
ก้มหน้ามอง กินมา
ดูฮะน่ารักจ้ะ สวยงามมากๆ นี่ฮะ ดูค่อยๆไต่ขึ้นไปฮะ นี่ฮะโดดมาตรงนี้ ดูฮะสวยๆ ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ไป นะฮะ มาหากินบน โซนนี้แล้วฮะนั่นขึ้นมา อ้าวดูสิฮะนี่มาแอบทำอะไรตรงนี้ แทะอะไรนะ นี่ฮะ ก็แทะเปลือกไม้หาอาหารเขา ดูฮะ เอาละเอาแทะเข้าไป นี่ วิธีหากินในธรรมชาติของเขาฮะเนี่ย อาจจะมีพวกมดพวกแมลงฮะ หรือมีตัวหนอนตัวอะไรเนี่ยดูฮะเนี่ย แม่คล่องตัวดีจริงๆเลย นี่แหละธรรมชาติในป่าก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะนะ และได้เห็นอะไรที่มันหลากหลายธรรมชาติที่สวยงาม เราถ่ายกระรอกไปนะก็ได้ฟังเสียงนกพระดกร้องให้ฟังเป็นดนตรีกล่อมไปด้วยนะ นี่ นั่นแหละก็อยู่ไม่ได้ไกลเขาเนี่ยประมาณสัก 5-6 เมตรนะ ธรรมชาติสวยงามจริงฮะ แทะเพลินจริงๆเลย ฮะโอ้โหคันกลับตัวให้โชว์กันกลับตัว สุดยอดเลย ให้สนใจเราหรอกนะเขา มีอาหารกินเขาเพลินๆอย่างเงี้ย มีความสุขฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ